ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เกษตรกรนะครับชาวนา ที่เคารพทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับ ทางช่องของเรานะครับได้ มาสำรวจดูนานะครับ เพื่อ จะ ฉีดยานะครับ สารป้องกันนะครับ กำจัดเชื้อราในนาข้าวนะครับ ซึ่งข้าวนะครับก็กำลัง เริ่มจะตั้งท้องนะครับพี่น้องนะครับมาดูข้าวนะครับว่า ข้าว ต้นกลมหรือยังนะครับ ส่วนท่านเห็น เมื่อกี้นะครับอาจจะเป็นข้าวป่นก็ได้นะครับ ซึ่งอยู่ ติดกับคะนานะครับ มาดูนะครับข้าว ต้นกลมนะครับ จะเริ่มฉีด ออติว่านะครับ ครับนี่ก็คือนะครับสารตัวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นคนละยี่ห้อกับ ออติว่านะครับ แต่ว่า ตัวยานะครับเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ข้าวนะครับ กำลังต้นกลมนะครับ หรือว่ากำลังจะท้องนะครับ เราต้องฉีดสารนะครับ เพื่อกำจัดเชื้อรานะครับ ซึ่งมีสารนะครับ ชื่อว่าอะซอกซีนนะครับโตรบินนะครับ บวกกับไดฟิโนโคนาโซลนะครับ หรือที่เราเรียกว่าสูตรของออติว่านะครับ สารตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้ข้าวเรานะครับ มีผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ เป็น ขวดนะครับ เป็นน้ำนะครับ เป็นสารนะครับ สารนี้เป็นสูตรน้ำใช้ง่ายนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ออกฤทธิ์กว้างนะครับ ในการป้องกันโรคพืชได้หลากหลายชนิดนะครับ ทั้ง พืชผักและผลไม้นะครับ และที่สำคัญสำหรับนาข้าวนะครับ พี่น้องชาวนานะครับ สารตัวนี้นะครับเป็นสาร สำคัญนะครับในการป้องกันนะครับโรค ต่างๆนะครับ เช่นโรคกาบใบแห้งนะครับ โรคกาบใบเน่านะครับ โรค จุดสีน้ำตาลนะครับ และก็เมล็ดด่างนะครับ ที่มีสาเหตุจากเชื้อรานะครับ ทำให้ข้าวของเรานะออกรวงได้ยาวนะครับ และสุดรวงนะครับ แล้วก็จะทำให้ ไม่ต้องกลัวแท้งนะครับ มาดูวิธีการใช้นะครับพี่น้องนะครับสำหรับโรคเมล็ดด่างและโรคใบไม้จุดสีน้ำตาลในนาข้าว ใช้ ในอัตรานะครับ 10 ซีซีนะครับถึง 15 ซีซีนะครับต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ โดยฉีด พ่น2ครั้งนะครับ ครั้งแรกนะครับช่วงข้าวนะครับต้นกลมหรือว่ากำลังจะตั้งท้องนะครับ และครั้งที่2นะครับเมื่อข้าวเริ่มออกรวงประมาณ 5% นะครับ รับรองว่า ผลผลิตดีแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ การป้องกันผลผลิตของ คุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่น้องนะครับ ให้ปลอดภัยจากโรคด้วยสาร อะซอกซีนไตรโตรบินนะครับ และบวก ไดฟีโนโคนาโซลนะครับ หรือ ที่เราเรียกว่าออติวานะครับ ครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่นานะครับ ครับปีนี้นะครับ แถวทางบ้านนะครับ ก็ฝนอุดมสมบูรณ์นะครับ ปีนี้นะครับ ข้าว สวยนะครับ ปีนี้นะครับ นาพื้นนี้นะครับ ใช้สูตร 15 15 นะครับ ปุ๋ยรับรวงนะครับ บวก ยูเรียนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ต้นข้าวนะครับในช่วงนี้นะครับกำลัง ต้นกลมนะครับ หรือว่าบางต้นอาจจะมี ท้องบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับ โดยทั่วไปนะครับก็จะ กำลังต้นกลมนะครับ แล้วแต่การหว่านนะครับ หว่านทีก็อาจจะเป็นต้นเล็กนะครับ ออกได้ช้ากว่า หว่านห่างนะครับ แนะนำนะครับพี่น้องนะครับ แนะนำการหว่านข้าวนะครับ ไม่ควรเกิน นะครับ 25 ไร่ 25 กิโลต่อไร่นะครับ ซึ่งจะทำให้ ต้นข้าวนะครับ ไม่มีโรคนะครับ และก็โตสม่ำเสมอนะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับก็แล้วแต่นะครับ บาง ท่านก็มีทุนนะครับ ก็อาจจะใช้ ปุ๋ยสูตรสูงนะครับ บางท่านก็ใช้สูตร ต่ำนะครับ หรือว่า อาจจะใช้สูตร 15 15 15 3 ตัวนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ต้นข้าวนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ ใช้สูตร 16 16 8 ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ เพราะว่าการทำนานะครับก็อยู่ปัจจัย อยู่หลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหว่านที่ ถูกจังหวะนะครับ การหว่านที่ห่างนะครับ อย่าห่างทีอย่าหว่านทีเกินไปนะครับ ซึ่งจะทำให้ ต้นข้าวนะครับมีโรคนะครับ แล้วก็เป็นที่ชุกชุมของแมลงนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ในช่วง สายๆหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับวันนี้ก็มาฉีดยานะครับ ฉีดยากันเชื้อรานะครับ ซึ่งจะทำให้ ต้นข้าวของเรานะครับ ก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ หากพี่น้องนะครับมี ตังนะครับ หรือว่าใช้ หรือจ้างแรงงานฉีดก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ค่าแรงก็แพงนะครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ นี่ก็มี ข้าวนกนะครับซึ่งจะเป็นข้าวที่ เป็นหญ้านะครับที่ขึ้นนะครับตอนนี้ระบาดนะครับ ก็ใช้ด้วยการถอนนะครับหากว่าพ่นยานะครับก็ ไม่ตายนะครับหรือว่ายากนะครับให้ถอนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในช่วงแรกนะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับนี่ก็แม่บ้านนะครับกำลังลงนะครับเพื่อไปดูว่า หญ้านกนะครับที่เกิดกับ ต้นข้าวจะถอนออกแบบไหนนะครับหรือว่า ตรงไหนที่มีหญ้านะครับก็ จะแก้ไขอย่างไรนะครับช่วงนี้ก็แก้ไขไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ข้าวกำลังต้นกลมนะครับแล้วก็กำลังจะตั้งท้องนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณนะครับ การป้องกันนะครับหรือว่าการปกป้องผลผลิตนะครับการทำนา ก็ ปีละครั้งนะครับ ซึ่ง ลำบากนะครับชาวนานะครับข้าวรายนี้นะครับเป็นกข15นะครับ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์เบานะครับเป็นพันธุ์ที่นิยมนะครับแถบสุรินทร์นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ